คงเยอะเร็วคงเยอะเร็ว
โอ้เยอะอย่างตัวนี้เยอะอย่างเยอะอย่าง อืมอืม วิ่งเลยนะ อืม
เร็ว หลาย หลายมันเอง
โอ้ย
กันก็แล้ว
ตัวเดียวกันไหม
คนละตัวกัน
ตัวเดียวกันไหม นักล่าตัวเดียวกันไหมนี่ เฮ้ยเป็นมาด้วยกันนะพี่
ไม่รู้
เป็นมาด้วยกันนั่น เฮ้ยเรารุ่นเดียว อืมอืมไปเร็ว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 ครับ อุ้ยอุ้ย อุ้ย วันนี้เมาครับเมาเรือ เต็มเต็มครับวันนี้ ท้องท้องว่างนะครับ
นี่อยู่ไหม
อยู่ กำลังยืนอยู่เลย
หยุด
เฮ้ยอะไร โอ้ยใส่ด้วยเนอะ โอ้ เป็กในกล้วยแดงใส่สวยเลยครับ โดนครับ อะไรวะ อะไรวะ ปลามีกีครับผม ไม่ใส่เหยื่อ อะไรครับ ดูกัน มาแล้วใสสวยเลยเว้ย ใส่แดงครับ
ใส่แดง
ซาบิกินะครับนี่
น้ำยาขนมจีนต้องมาแล้วครับ
กินโอ้กินก็น้ำเป๊กมาแล้วเหรอ <laughs> กินปลามาแล้วครับน้ำเป๊กใส่เหยื่อ น้ำสามสิบ โดนแล้วครับน้ำพี่โดนแล้วเฮ้ยเฮ้ยไข่แตก
ฮะ
ไข่แตก
อะไร
ไข่แตก
โอ้
อย่า ไข่แตกเลยครับ ไปโดนครับ โอ้ยปลาลัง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 
ปลาลังครับผม นี่ครับผม
ปลาลังปลาลัง
ซาบิกิครับ
ดูครับดูครับ
ซาบิกิมิสเตอร์ปลาครับผม
ปลาลังครับปลาลัง เราไข่แตกไปแล้ว อ๋อไม่อยู่แล้ว นี่ครับปลาสายแดง กับซาบิกิ MR. PARN วันนี้เรามีเตสซาบิกิ
ฮะ
ไม่น้ำลึก อะไรครับอะไร ว้า โอ้ ข้างตะเภาครับใหญ่ด้วย
โอ้โห
ข้างตะเภาครับนี่ โอ้
โอ้น้าปานโดนอะไรครับ
ข้างตะเภาครับ
นี่ครับ
โดนยับหัวมาแล้วด้วย
ปลาไฟแดงครับ
โอ้
กับเหยื่อซาบิกิ MR. PARN
นี่ครับ
อืมโดน
อืมเราไปโดนครับโอ้โหกันอังกัน อืมอืม เกี่ยวเหยื่อไหมครับ
เหยื่อ MR. PARN ครับ
โดนเดิน โอ้โอ้ กันนวลๆกับน้ำลึกๆครับ สายแดงไหม โอ้ย
นี่
สีเงินครับสีเงิน ใสสวยเลย ใสสวยมากครับ ปลาสายแดง อืม
ใช่ผมไม่เท่า
ฮะ
มันไปเดียว
มันเลย
มัน
อ่านั่น
ฮะ
สวยเลยไหม
นั่นนี่หลักกันมันยาวเลย
ไม่มาแล้ว
ฮะ นั่นล่ะ
อ๋อที่ปลากัน
ของใคร
ลากกัน
ไป
โอเค ลากกันนะไป ไม่ใหญ่ครับ อืม ไม่ใหญ่ครับ
ทำไมของหน้าสีดำอะครับ
ฮะ ของอะไรสีดำอ่ะ เอาแล้วนะเป้เอาแล้ว เฮ้ยเป็นอย่างว่าไอ้ไอ้ไอ้เป็นอย่างว่าไปเป็นอย่างว่าไปเออ เออ งัดแล้วงัดแล้วเป็นพวงแล้ว เป็นพวงไหม โอ้ก็เลยนี่เลย ไม่เหยียบปลาเก๋า <laughs> แต่ว่ายังไม่พ้นปลาทรายแดงนะครับ นี่ ปลาทรายแดงครับ นี่ครับสไตล์ก็คือเหยื่อจะรูด
โอ้
อุ้ย
เลยนี่ เป๊ะ
ปลาเป๊ะปลาเป๊ะ
เป๊ะโอ้เป๊ะใหญ่เว้ย
ปลาเป๊ะครับ อืม
ปลาเป๊ะครับ ไปตัวครับผม
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย เอาแล้วครับซาบิกิ MR. PARN ลงไปโดน อืม โอ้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  อือหือ
โอ้โห
โอ้โห
ทำไมไม่ได้สักคนทั้งทีนี่ปลา
ผ่าตาครับ โอ้ โอ้ยังไม่ขึ้น โอ้ย โอ้ย
เดี๋ยวน้ำปลานะครับตัวนี้กำลังเทสอยู่
สายแดงครับนี่ครับ
อ่าเป็นซาบิกิ
เต็มกำแล้วครับตัวนี้
หกตานะครับมีเบอร์สิบสองเบอร์สิบสี่ครับ ตอนนี้กำลังเทสอยู่
โอ้ย นี่ครับ
จำหน่ายเร็วๆนี้ครับ
เจอหลุมมาแล้วครับ
ซื้อสามฟรีหนึ่งพันครับ พันลำ
นี่เรารุ่นเดียว
ฮะ
อืมอืมไปเร็ว
กดแล้วกดแล้ว
ไปเร็ว ไปเร็วครับไปเร็วครับ
กดแล้ว กดแล้ว
อุ้ยอุ้ย
เร็ว
อุ้ย
กดแล้วปานกดแล้ว
อุ้ย เขาแน่นอนครับ เออ ซาบิกิ MR. PARN ครับ อืม โอ้ย ไข่ก็หักนะครับ โอ้ยปลาแป๊ะครับ โอ้
วิชาแพะ
หัวส้มๆครับ อืม อืมอืมได้แรงเว้ยได้แรงเว้ย เอาไปเอาแล้วครับเอาไปเอาแล้ว เอาแล้วครับ อะไรอะไร
อ้าว ไอ้เออ สูบน้ำออกเลยดิ
ลึกเกิน อะไรครับอะไร เขา
เอาอีกแล้ว
โอ้ ย ไม่ต้องเกี่ยวเหยื่อเลย
นี่ครับผม
อืมสวยงามครับ
เหยื่อ MR. PARN
ขึ้นเหล็กไว้
คืน นี่เบื่อคนเดียวเหรอ
เอ็ดเมียมาตกปลาครับ เอาครับเอาด้วยครับเอาด้วย
มาอีกแล้ว
เอาด้วยครับเอาด้วย นักล่านักล่าอืม เอาด้วยครับเอาด้วย MR. PARN นะครับซาบิกิครับผม นี่ครับ อันนี้เบอร์สิบสองนะครับตัวนี้ โอ้กันมันคืออะไร เขามาแล้ว ปลาเขาครับคนปลาเขา อืม อืม เจอแล้วครับหลุมปลาเก๋าที่นี่
กันเขาแล้ว
ตัวเดียวกันไหม
คนละตัวกัน
ตัวเดียวกันไหม นักล่าตัวเดียวกันไหมนี่ เอ้ยไปมาด้วยกันนะพี่
ไม่รู้
ไปมาด้วยกันนั่น
ดูผมขอนั่นเดียว
ไปมาด้วยกันนั่น ทำไมมาด้วยกันครับ เฮ้ย โอ้ยคนละตัวกัน
โอ้ย
โอ้ย โอ้ยหนักเว้ย
โอ้ครับ
หนักเว้ย
โอ้ครับ
โอ้ย โอ้โห
โอ้ไปกู้ไปกู้
โอ้
ไปกู้ไปกู้นะปาน
นี่ครับ
ไปกู้ครับผม
เอ้ย
ไปกู้ไปกู้
ไม่ไม่กาดนะครับเหนียวนะครับ
ไปเอาแล้ว
ไปเอาแล้วครับไปเอาแล้ว นี่ครับ
ไป มีไต่คนเดียวที่ยังไม่ได้ปลาโดน
ใสสวยมากครับ ใสสวยครับ คิดว่าปลาตัวเดียวกันเมื่อกี้
เดี๋ยวขึ้นมาโปรมัน
เดี๋ยวไม่ใช่
ไอ้เจ้าไอ้เจ้า
ไม่ใช่อยู่
ปลาเป๊ะปลาเป๊ะ ปลาเป๊ะ ไอ้ยาโลเป็ด
อ๋อ เด็ดกลมมากครับเหนียวเลยนี่ อืม อืม ใส่ใส่น้ำปีน้ำปีเนาะ อืม อืม โอ้ย ของแน่นอนครับ ของแน่นอน ของแน่นอน มา โอ้ย มีสู้ครับมีสู้ โอ้ขี้หมิน โอ้ย ขี้หมินครับ ขี้หมินก็โดนครับนี่ ตรงนี้ต้องอยู่นอกเพื่อนครับ ผสมกันไม่ได้ครับ อืมอืม ปลาอุ้ยปลาอุ้ย ขวัญอุ้ยนี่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 ตัวนี้
บ่มอน
ปล่อยขึ้นมานี่ เหล็กขึ้นมาเหล็กขึ้นมาเหล็กขึ้นมา
ฮะ อันมาดา ขึ้น เอ้ยเพื่อนเล่เร็ว
โอ้ ใหญ่ตัวนี้ใหญ่ใหญ่
เร็ว
อืมอืม วิ่งลงเลยครับ อืม
ตัวเล่เร็ว
อืม ไปด้วยนี่
เร็ว
ตับได้ด้วยนี่
เร็ว
ซาบิกิ MR. PARN ครับ
เร็วเร็ว
โอ้ โอ้
เร็วเร็ว
ยิงแล้ว
บึดจะบึด
เออ
เก็บเก็บตาก็ไม่อยากลาว
ยังยัง โอ้
โอ้
อุ้ย
โอ้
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 โอ้ ว้าว นี่ครับ ซาบิกิ MR. PARN นี่ นี่
สามตัว
นี่ครับ โอ้โห สวยงามครับ
ตันรถมานี่ผม
สวยงามครับ นี่ไซนี้เอาไป โอ้
ไม่แกงแล้วก็กินตอนเย็นทีเดียว
นี่ครับ
โลกใกล้ที่ม้วนยัง
โอ้ ใหญ่ครับใหญ่ นี่ สวยครับ
อืมครับผม เอา
สวยครับอันนี้เกี่ยวพุง อันนี้เกี่ยวปาก
วุ้นบอดีเลย
อืม นี่เกี่ยวปาก นี่ครับซาบิกิ MR. PARN โอ้ ลอยลอย ได้แรงมือครับ
มาหาเหยื่อสักนิดครับ
เอาเลยนี่เยอะอย่างนี้
หลังนี้ไม่มีเหยื่อมีแต่ปลา
ของเราไม่ต้องใจ ของเราต้องเป็นปลาแล้วนี่
เนี่ยวะเนี่ย
นั่นนี่
ไม่ใช่เหรอ
มาต้องเป็นปลาแล้วนี่
ไม่กล้าเลยเราปลาไปนู่นกันนั่น
เออเอา โอ้
โอ้ย
โอ้ย มีเอขึ้นมาบ้างครับ
บอลไม่เฉาครับ
วันนี้เมาครับเมาเรือ เต็มเต็มครับวันนี้ ท้องท้องว่างนะครับมาทำอาหารกินช่วงบ่ายนะครับปล่อยหาปลาอยู่นะครับ นับเป้ก็เหมือนกันครับ
ทำท่าครับทำท่า
เดินครับมีเดินวันนี้เพื่อมีเดิน แกงส้มเมื่อกี้แกงส้มปลาเก๋าไปนะครับ ปลาเก๋าตำเรื่องเลย
เอามาเอามาเอามา
อืม
คงใจเร็วคงใจเร็ว อย่าโยนอย่าโยน
ไปเรียวสักตัวนะ ฝ่าม่วงไหมวะ เอ้า
ของผม
ฮัลโหล
เอา เลยนู้นผมตึงอยู่ เลยกันเถอะ เป็นไงครับ
โอ้ตัวเลอร์ครับ เรียบร้อยเลยครับเห็นไหม จอนี่นี่ ยัง มีไส้ครับมีไส้ โอ้โหมีโดนครับมีสู้มีสู้มีสู้ มีสู้ครับ
หนักเลย
เฮ้ย
อ๋อ แล้วเร็วตามมา
น่าจะทำมากตัวนี้ครับ
โอ้
โอ้
โอ้โห
โอ้ โอ้ ตามมาครับ โอ้ย นี่ โอ้ยเฮ้ย นี่ครับ
ไม่ไปไม่ต้องโจ้ไม่ไปไม่จริงไม่จริงเอาเลย ก็ไม่จริงเอาเลย วอมเลยลัง
เกี่ยวก้างมาแล้วนะวะ อืม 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 อืมห่วงเลยอ่ะ เดี๋ยว ป่าเลยวะ ป่าเลยวะ โอ้ โอ้ โอ้
พวง
นี่ครับ ซาบิกิ MR. PARN นะครับ ตามะ
ทำไม
นั่นแหละ
หลาย หลายหมดเอง
โอ้ยปลาตา
ปลาดัง
ของเราไม่กินเว้ย อะไรนะพี่
เกี่ยวเนี่ยลงไปเลย ปลาตากิน
ไหนได้ยัง โอ้ย
ปลาตา
ไปช่วยปลาตา
นี่ครับผม ไป เหยื่อ MR. PARN
แล้วก็ตุเฉียดครับ
ปลากิโลลงน้ำ ปลาไม่ช่วย
ใส่เนี่ย ขางไฟอะขางไฟอะดูกับปลาตา
นี่ครับผม
อย่างนี้อย่างนี้
ปล่อยใกล้นะเยอะนะลายยงหลังนะ
ฮะ
ปล่อยใกล้กล้องเลย
มันมาช้อนเลยมา
ตกขึ้นมาเฮือกบานเนี่ย
อืมจอดเลยกันเนาะ
อืมปลาช้อนปลาช้อน
ผลงานรวมนะครับผม รวมรวม